โอ้โหประธานเข้าดีครับจุ่มลงมา2-3นี่ใครนำ สวัสดีนะครับเพื่อนๆสายเปตอง ให้ชมเปตอง คู่บังจี้วู้ คู่ทั่วไปนะครับวันนี้ทีมประธานหนูเจอทีมตะวันนาสวัสดีครับ นะฮะ ทีมชาติอินเดียมาเล่นหนึ่งคนครับ เจอประธานหนู อันนี้รุ่นทั่วไปครับ100รายชื่อเล่นได้ ดูลูกตีเตอร์จะตีลูกนี้ เตอร์ตีโอ้ยหยอดลูกนี้สวยยังเลย ไหวมือตรงมาก ครูก๊อฟจะไปเข้าแล้ว ครูก๊อฟคู่ บังอโศกนะครับ ประธานหนูคู่เตอร์ ครูก๊อฟเข้ามาไม่ถึงเอ้าถึงเหรอ ถึงได้จังไดอ่ะ ดูเตอร์จะตีครับ ระวังลูกตีครับดูเตอร์ตีลูกนี้ลอยมา อุ้ยตรงเดียว สุดยอดนะครับ ตอนนี้ เสียเปรียบโลกนะครับ เหลือ3ลูกจะทำแต้มได้กี่แต้มนะครับอีกฝ่ายหนึ่งหมดลูกเหล็กในมือหมดเหล็กแล้ว ดูครูก๊อฟเข้ามา1แล้วครับอ๋อ เหลือลูกเดียวนั้นถือโชว์ เข้าลูกแรกสัมผัสแก่นเลย เตอร์ต้องตีแล้วครับลูกนี้ เข้าดีเกินเตอร์มาปั้ง ไม่ออกด้วย ประธานจะเข้ามา ดูต่อนะครับ ประธานไปเดินเข้าวงแล้ว ระวังทางเข้าครับไม่ได้ตี ประธานเข้ามาดีครับลูกนี้ เข้าสวย คุณก๊อฟเข้ามาใหม่ โอ้ถูกครับ อันนี้ไม่รู้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวดูกันนักกีฬาเขาดูกันเนี่ย เปลี่ยนไหม เหมือนต่อ <laughs> ประธานจะเข้าแล้ว สลับเม็ด เป็นว่าข้างบนได้นะครับบอกชนะ2 มิลก็คือชนะครับ ดูวังอโศกตีลูกนี้ บังลอยมาข้ามโอ้ยข้ามสวยมากลูกนี้ ตีงามตีงาม ไม่ทัน ทานเข้ามาเปลี่ยน สวยมาก เป็นไรตีเลย ตรงพอดีเลยปั้งวู้ สวยมาก ประธานเข้ามา โอ้ยออก แก้วเล่นคู่ใครวะ ตอนนี้เตอร์ต้องช่วยคุมแล้วนะครับลูกเสียเปรียบตอนนี้ เตอร์เข้ามาหยุด
ที่สุพรรณ
ดูครับ เตอร์เข้ามา อ๋อโอ้ยลูกนี้โดนดิน ตีเลยบ้างตีเลย ดูบังจะตีครับลูกนี้ค่อนข้างตรงมากโอ้ย นะ ตอนนี้ได้กี่แต้มแล้ว
สามเข้าอยู่
เนี่ย
ตอนนี้ก็กินสี่
สี่ก็เป็นเจ็ดนะเด้
7-2
จะบังแล้วเปรียบนี่ดูต่อครับ เตอร์จะตีครับลูกนี้ ดูลูกตีเตอร์ครับ ซัด ปั้งเตอร์ตีหลุดครับ การเข้าอะ การเข้ามา อ๊บ ดูก่อน โอ้โหลูกอย่างนี้อ่ะเล่นดี
ลูกตึงหมดแล้วบาง
<laughs> บังตี
เบา
เพียงเร็ว บังตีได้อีกลูกหนึ่งนะครับ ปังโอ้ยลูกเสมอแล้วครับตอนนี้ ฝั่งประธานได้เปรียบครึ่งลูกนะ แบบในสนาม คะแนนตอนนี้7-3นะครับ ดูครูก๊อฟจะเข้ามาคุ้ม ครูก๊อฟเข้ามา โอ้เข้าไปตองโหดมาก เชียร์แล้วมาเอาแก่นอีกลูกคนได้ด้วย ดูเตอร์จะตีลูกนี้นะครับ ดูลูกตีเตอร์ลูกนี้ โอ้ยตีลูกนี้โคตรสวยเลย สนุกเหมือนสนุกเกอร์เลยออกพร้อมกันสองลูก ดูครูก๊อฟครับ ลูกเข้าลูกที่แล้วเชี่ยวมากฮะเชียร์มาเอาสองฮะ แต่โดนตีสนุกออกสองลูกเหมือนกัน ดูฮะ อ๋อดูจุดตกเขาเล็งแน่นอนอยู่โอ้ ยังอ้อมมาจะอมแก่นไม่ได้ ตอนนี้เตอร์เหลือลูกเดียวนะ น้องต้องโดนด้วยนะครับ ลอยมาปังโอ้ยลอยลูกนี้ผิดนะ แล้ว ถ้าตีถูกเมื่อกี้ได้เปรียบเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันจะเหลือลูกข่มกันอยู่ลูกหนึ่ง ตอนนี้กลายเป็นเสียเปรียบครึ่งลูกนะ ถ้านับลูกในมือเสมอกันประธานตี ครับเอียงหน่อยนึงครับต้องเข้าแล้ว โอ้ตีได้โอ้ตีลูกตัวเองออก
อะไรอยู่ประธาน
บังจะตี ปีนี้คือจอดเกมเลยเนี่ยมา ไม่เกมครับ7 แต้ม บังฟาดมา โอ้โหได้3 แต้มเป็น10 <laughs> ดูต่อครับ คะแนนตอนนี้10-3นะครับเปตอง โคคอปขึ้นมาลูกนี้โลดนะ หลังจากอุ้ย น้องตีไล่เลย ปั้ง ไม่จอดกล่าวลูกจอด
ใครนะ ชื่ออะไรนะ
เตอร์ ทานขึ้นมา ทานเข้ามา ลูกไปข้างนั้นลูกหนึ่ง
ลูกไหนลูกนี้
ไม่ของฝั่งโน้นแหละเดี๋ยวค่อยหยิบออกเอง
แล้วนี่ของใครอ่ะ
ลูกนี้ผมเตะออกมาตั้งแต่แรก
มันออกสนามหมดนี่ของใครอ่ะ
เขาเตะออก
อ๋อลูกของใหญ่เหรอเนี่ยน้องอย่าลากเนี่ย ไม่รู้มางี้กูเตะหมดอ่ะ บอกป้าให้เอาลูก
ดูครูก๊อฟเข้านะครับ ตอนนี้ลูกเท่ากันแต่ถ้าครูก๊อฟเข้ามาเปลี่ยนก็ได้เปรียบครึ่งหนึ่งครับ โอ้เข้าสวยมากนะ เตอร์ต้องจอดไว้เท่านั้นครับ ดูนะครับน้องเขาจะ โอ้ไม่จอดนะลูกนี้ก็ไม่จอดเสียเปรียบนะถ้าต่างคนต่างไม่พลาดนี้ฝั่งตะวันนาจะชนะนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละชนะลูกแรกมาโกแล้ว
ดูนะครับ
เฮ้
กอบเข้ามา
สวยซะด้วย
ชุบโอ้ย ลูกนี้ไม่เปลี่ยนครับ <laughs> ที่จริงลูกนี้ถ้าเปลี่ยนนี้ถึงเกมนะ ดูบังเหลือ2ลูกนะครับ บังต้องเข้าให้เปลี่ยนโอ้กาชนด้วย ดูลูกตีเตอร์ลูกนี้ เตอร์ นะ ดู โอ้โหไม่จอดครับ ประธานเหลืออะไรครับ แม่อะไรพอดีมือพอดีคำ แล้วตีไม่ชัวร์ด้วยฮะ ผู้บังโหดมากโหดมากบังโหดมาก
ทุบไปตายเลยแขกเนี่ย
แต่นี่ยังเข้าเปลี่ยนสองรอบ ประธานเอามั่งปังจอด <laughs>
2 แต้ม ลูกเรา แต่พลิกดีได้ลูกเราอ่ะดีคู่อ่ะ แต่ถ้าเข้าได้มันมีโอกาสเกม ไม่เป็นไรเข้า
กาจะตีจอด ดูนะครับถ้าบังเข้าเปลี่ยนลูกนี้ก็ต้องไปวัดลูกตีประธานนะเย้ ประธานได้3แน่ ทำไมไม่โยนออกสนามล่ะ <laughs> เป็น6-10ครับตัดดูต่อครับทีมประธานหนูเจอกับตะวันนา คะแนนตอนนี้ตะวันนานำ10-6โอ้ลูกนี้ดึงมากนะ เสียเปรียบครึ่งโลกแล้วนะเปตอง10 นี้ไม่ใช่ว่าจะชนะเสมอไปนะครับ 10-0เขาก็ไล่ชนะเกมกันมาแล้ว ประธานเข้ามาประธานเปลี่ยนครับ บังจะตีครับลูกนี้ บังเตรียม บัง เอาแช่ตายเอาแช่ตาย ดูประธานจะเข้ามาครับ เกมกีฬาคะแนนนำ10-0เขาไม่ยอมนะครับเล่นขนาดนี้ไม่มีถอดใจ โอ้ เปลี่ยนแต่ห้าง <laughs> ตอนนี้ถ้าดูลูกในสนาม ถ้าต่างคนต่างไม่พลาดประธานจะได้1แต้มนะครับพอเตอร์ เหลือ3ลูกไม่น่าจะตีพลาดนะ เขาน่าจะเข้าเปลี่ยนหมด โอ้ครูปั๊บเข้ามา ลูกนี้สไลด์จอดดีนัก นะ เปตองหัวนี้ถ้าต่างคนต่างไม่พลาดประธานหนูจะได้1ลูกนะ แต่ถ้าจอดขึ้นมาต้องนับใหม่อีกด้วยเอา2นะฮะ เริ่มกองไว้แล้วนะครับ พอดีคำ ผิดไม่ได้อีกฝั่งหนึ่งเกมครับ แต่ถ้าไม่ผิดเลย รวมลูกจอดน่าจะได้10นะเดี๋ยวครูก๊อฟ จะเข้ามาโอ้โห มีอะไรเอ้ยเปตอง มีอะไร ไม่น่าเสียแต้มมั้ง <laughs> โอ้ ดูครับดู บังได้เนี่ยอ้าวอีกแล้วยังไงก็ต้องตีครับ ผมว่าน่าจะได้4แต้ม
อาจารย์ส่งเดินมาผมเข้าไม่ได้เลยอ่ะ
เนี่ยครับ
ตีติดกับ10 เท่าแล้ว
ใช่เอาดูลูกตีน้องกันนะครับถ้าตีผูกมาได้2ทีติดได้3นะ มีอะไรด้วยอ้าวเหลือ2ครับเหลือ2เป็น90ครับไม่เป็นไร เนี่ยผมบอกอยู่แล้วว่าเปตอง 10-0ยังชนะกันไม่ได้ระดับนี้เขาไม่ยอมกันหรอก ดูต่อครับ ลูกนี้ครูก๊อฟเข้าดีครับ พี่ แก้ว ครูเตอร์จะตีลูกนี้ครับปั้งจอดโอ้โหจอดไกลไปหน่อยครับ ดูครูก๊อฟเข้าลูกนี้นะ เปลี่ยนทาง <laughs> เปลี่ยนทางนี้ลูกตีจอดนะ ดูประธานเข้ามา ถ้าประธานเข้าเปลี่ยนผัดกันได้เปรียบแล้วนะครับตอนนี้ได้เปรียบครึ่งโลก
เข้าหัวไปก่อนนะบัง
ดูบังตีนะครับ ตีเพื่อเสมอนะครับ ลูกในมือ ดูบังตีกันนะครับ โอ้บังได้เปรียบแล้วครับบังได้เปรียบหนึ่งลูกเต็มตีจอดลูกนี้ ตีแก่นเหรอ
ตีลูกเสียบ
อันนี้ทางรอดนะครับน้องก็จะตัดสินใจตีแก่นนะครับเพราะว่า ถ้า1-1ไปเรื่อยๆโอ้โหพลาดแล้วฮะ ตอนนี้เสียเปรียบ2ลูกแล้วครับ ตีอีกลูกหนึ่งครับ นี่แหละครับ ตอนนี้คือจะตีแก่นนะครับแก่นต้องออกนะครับแก่นต้องออกนะครับโอ้โหเต๋อแพ้แล้ว แพ้แล้วประธานยอมแล้ว <laughs> เพราะว่าถ้าไม่ตีแก่นนะครับถ้าเข้าลูกต่อลูกก็จะแพ้1แต้มอยู่ดีถ้าต่างคนต่างไม่พลาดก็เลยตัดสินใจตีแก่นนะครับ